คำถามที่แฟนพันธุ์แท้ดิจิม่อนเท่านั้นที่ตอบได้ เด็กที่ถูกเลือกต่างประเทศของภาค Zero Two มีใครบ้าง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนครับเป็นเรื่องท้าทายอย่างมากเลยนะครับกับคำถามที่ว่าเด็กที่ถูกเลือกต่างประเทศมีใครบ้างครับผมทุกคนเคยดูภาค Zero Two กันใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเคยดูภาค Zero Two ทุกคนจะต้องรู้สึกทุกคนจะต้องจำ saga หนึ่งได้ครับผมเรื่องราวของการที่ว่าพวกเด็กๆที่ถูกเลือกของภาค1ภาค2นะครับเขามีการไปท่องโลกกันท่องโลกในที่นี้คือไม่ได้ไปเที่ยวนะคือตอนนั้นมันมีเหตุการณ์ที่ว่าดิจิม่อนหลุดมายังโลกแห่งนี้นะครับหลุดมายังโลกมนุษย์พร้อมๆกับพวก Dark Tower นู่นนี่นั่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีภยันตรายที่เกี่ยวข้องกับพวกดิจิม่อนนะครับผมพวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็ต้องทำหน้าที่นะครับโดยที่ว่าเด็กที่ถูกเลือกตัวหลักก็คือจะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับและทีนี้เนี่ยมีการเดินทางไปอเมริกาเดินทางไปออสเตรเลียอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ได้ไปเจอกับดิจิม่อนที่หลุดไปยังประเทศต่างๆแล้วก็ต้องทำลาย Dark Tower ในขณะเดียวกันเนี่ยครับผมมันก็มีเด็กๆที่ถูกเลือกของประเทศอื่นเข้ามาร่วมสู้ด้วยแล้วกันนะครับใช้คำนี้เนาะซึ่งถ้าผมเล่นคำถามที่ว่าท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเด็กที่ถูกเลือกของแต่ละประเทศชื่ออะไรบ้างอย่างนี้ครับผมท่านผู้ชมตอบได้ไหมผมอะบอกเลยว่าผมรู้จักแค่บางคนครับผมมันจะมีบางคนนะที่เท่าที่ผมหาไม่มีการเปิดเผยชื่อนะครับผมแล้วก็บางคนเนี่ยชื่อก็จำได้แม่นเลยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับผมซึ่งการแบ่งออกเป็นทั้งหมด12คนนะครับ6คู่อย่างเงี้ยเขาก็ไปประมาณสัก6ประเทศใหญ่ๆแล้วกันนะครับและทีนี้เนี่ยในข้อมูลของพวกเว็บไซต์ต่างๆนานาที่ผมลองไปหามาก็มีบางที่นะครับที่มีการเปิดเผยชื่อของเด็กๆที่ถูกเลือกเหล่านั้นวันนี้ผมก็จะเอาชื่อของพวกเด็กๆเหล่านั้นนะครับมาพูดคุยนะครับเล่าให้กับทุกคนฟังว่ามีใครบ้างแล้วก็อาจจะมีแวบๆนิดนึงนะครับบอกว่าเอ้ยผมรู้จักใครอยู่แล้วหรือเพิ่งมารู้จักตอนทำคลิปนี้นะครับซึ่งเมื่อกี้ที่ผมใช้คำว่าเด็กที่ถูกเลือกคนหลักอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะผมมีความรู้สึกว่าเด็กที่ถูกเลือกที่ไม่หลักครับผมที่เป็นตัวรองเนี่ยจะอยู่ต่างประเทศเป็นหลักเพราะว่าพวกเด็กๆเหล่านั้นนะครับเขาจะมีดิจิมอนที่เรียกว่าเป็นดิจิมอนทั่วไปครับผมไม่ได้เป็นดิจิมอนเฉพาะเจาะจงแบบพวกวีมอนฮอคมอนอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันครับว่าจะมีเด็กที่ถูกเลือกชื่ออะไรบ้างแล้วก็จะมีดิจิมอนคู่หูเป็นตัวอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องเอาที่ไดซุเกะไปเจอกับมีมี่ที่อเมริกานะครับตอนที่ไปเจอกับมีมี่ที่อเมริกาเนี่ยจะมีเด็กที่ถูกเลือกคนหนึ่งครับผมชื่อว่าไมเคิลคนเนี้ยเขามาตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆแล้วนะครับตอน13ตอน14อะไรประมาณนั้นน่ะคือมาเร็วตอนนั้นก็คือเราจะได้รู้แล้วว่าอ๋อมีมี่อยู่ที่อเมริกาเขาก็มีเพื่อนเป็นเด็กที่ถูกเลือกด้วยแล้วก็ไมเคิลนะครับเขามีดิจิมอนคู่หูเป็นเบตามอนซึ่งเบตามอนเขาก็สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นซีดรามอนได้นั่นเองครับผมซึ่งได้เจอกับไมเคิลแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ไปเจอศัตรูต่างๆนานานู่นนี่นั่นนะจะมีดิจิมอนบางตัวอย่างจูเรมอนอย่างเงี้ยต้องตามเก็บกลับไปให้ได้นะครับแล้วก็จะมีเด็กที่ถูกเลือกอีกหลายคนเลยนะที่เข้ามาช่วยไดซุเกะกับมีมี่แล้วก็ไมเคิลในการเก็บกวาดดิจิมอนกลับไปนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครบ้างครับผมที่มีการเปิดเผยนะว่าชื่ออะไรแล้วก็มีดิจิมอนคู่หูตัวไหนนะครับเริ่มจากมาเรียก่อนเลยนะครับคนนี้ชื่อว่ามาเรียนะครับก็มาในของอเมริกานี่แหละนะครับเขาเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆผมสั้นนะแล้วก็มีดิจิมอนคู่หูเป็นเคนทารุมอนครับ ซึ่งเคนทารุมอนก็อย่างที่ทุกคนรู้ดีนะครับดิจิมอนที่มีรูปร่างลักษณะเป็นแบบเคนทารอสนะแล้วก็คนต่อไปนะครับผมหมอนี่ชื่อว่าแซมครับผมแซมก็เป็นเด็กอเมริกานะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูข้อมูลเห็นบอกว่าเป็นแบบเชื้อสายแอฟริกาด้วยนะครับเขามีดิจิมอนคู่หูเป็นแฟริซามอนนะครับก็มีการมาช่วยเก็บดิจิมอนเก็บกวาดกลับไปที่โลกมนุษย์นะครับซึ่งศัตรูหลักตอนนั้นที่ทุกคนต้องต่อสู้รู้สึกจะเป็นจูเรมอนใช่ไหมก็จะมีดิจิมอนของแซมเนี่ยแหละครับแฟริซามอนนะเป็นดิจิมอนไฟก็เข้าปะทะกับดิจิมอนต้นไม้สักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็หลายๆคนเลยนะครับก็มีการรวมพลังกันเพื่อที่จะกำจัดจูเรมอนซึ่งเป็นศัตรูหลักที่กำจัดได้ลำบากนิดนึงนะครับและสุดท้ายก็ร่วมมือกันจนสามารถส่งจูเรมอนกลับไปที่ Digital World ได้นั่นเองครับคนต่อมานะครับมีคนนึงคนที่ชื่อว่าลูครับผมลูนะครับจะมีดิจิมอนคู่หูเป็นโททามอนครับซึ่งโททามอนก็เป็นดิจิมอนเต่านะครับแล้วก็เข้าร่วมต่อสู้กับจูเรมอนที่บอกเมื่อกี้ด้วยแล้วก็คนต่อมามีอีกคนนึงครับคนนี้ชื่อว่าสตีฟครับผมนะชื่อแบบสมเป็นอเมริกามากเลยนะครับหมอนี่ก็มีดิจิมอนคู่หูเป็นยูคิดารุมอนนะครับซึ่งก็เป็นเด็กที่ดูจะเนิร์ดๆนิดนึงนะครับผมมาใส่แว่นซะเท่เชียวคือไมเคิลอะรู้จักครับผมแล้วก็ดิจิมอนคู่หูถ้าพูดถึงที่ผมเล่ามาเนี่ยเคยเห็นบ้างในฉากที่ไปต่อสู้กันที่อเมริกานะครับแต่ว่าชื่อลูสตีฟอะไรพวกเนี้ยผมไม่รู้จักเลยครับผมเห็นแต่แบบดิจิมอนแล้วก็เห็นผ่านๆตามาว่ามีเด็กน่าจะเป็นคนไหนบ้างนะครับก็เล่าให้ฟังกันประมาณนี้ครับหลายคนเลยที่เพิ่งรู้จักจากการทำคลิปนี้นะแล้วก็ของอเมริกาก็จะผ่านไปนะครับต่อไปจะกลับมาที่เอเชียกันนะครับเอเชียก่อนเลยนะครับก็คือจะเป็นโคชิโร่กับฮิคาริครับผมที่ไปบุกที่ฮ่องกงครับซึ่งไปที่ฮ่องกงนะครับก็ไปเจอกับโมจามอนครับตอนนั้นไปเจอกับโมจามอนเสร็จก็เจอกับเด็กที่ถูกเลือกของที่นั่นเลยครับผมซึ่งข้อมูลที่ผมหามาได้ครับผมเขาจะใช้คำว่า3พี่น้องหอยครับอันนี้ผมไม่ได้ตลกครับผม3พี่น้องหอยจริงๆครับเพราะว่า3คนนี้เขาใช้หอยนะครับผมซึ่งคำว่าหอยเนี่ยมันเขียนจากภาษาญี่ปุ่นมาเลยนะครับไม่แน่ใจว่าไปพ้องอะไรกับไอ้ภาษาฮ่องกงหรือเปล่านะแต่ว่าอย่างเงี้ยจำง่ายเลยครับผมคือ3พี่น้องเนี้ยเขาใช้ชาโคมอนครับแล้วก็วิวัฒนาการกลายเป็นออกตามอนในการกำจัดกับโมจามอนนะครับแล้วก็ไอ้3พี่น้องคนนี้มันก็มีแบบว่าไปป้อล้อนะครับผมแอบแบบเขินๆนะฮิคาริจังแบบ Japanese girl น่ารักมากเลยซึ่งตอนแรกไปเจอกันการสื่อสารก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ยอมรับว่าเอาจุดนี้มาเล่นได้ดีนะครับการเดินทางต่างประเทศอย่างนี้มันก็ต้องมีเรื่องราวของการสื่อสารภาษาที่ลำบากบ้างก็เรียกว่าโคชิโร่กับฮิคาริครับผมได้คุณแจ็คกี้นะครับซึ่งเป็นร่างก๊อปปี้ของเกนไนเนาะเข้ามาช่วยเอาไว้นั่นเองนะครับในการแปลภาษาให้แล้วก็การสื่อสารก็รู้จนได้นะครับว่าโอเคสามพี่น้องเนี้ยเขาเห็นว่าดิจิมอนบุกมาเขาก็เลยมาช่วยเหลือทำเองนะและทีนี้ก็เริ่มปฏิบัติการนะครับผมเก็บดิจิมอนกลับไปสู่ Digital World นะครับโดยที่ว่าฮิคาริโคชิโร่ก็ได้สามพี่น้องหอยนี้มาช่วยนะครับโดยที่ว่าต้องรีบจัดการให้เร็วจะได้ไปขอฮิคาริจังเดทก่อนกลับประเทศนะก็ถือว่าเป็น3พี่น้องที่ตลกดีนะทีนี้นะครับผมระหว่างที่เกิดเรื่องจากของที่ฮ่องกงใช่ไหมครับมันก็มีลามไปที่อินเดียครับผมซึ่งที่อินเดียนี้เราจะได้เห็นเด็กที่ถูกเลือกอีกคนนึงนะครับคนนี้ชื่อว่ามีนะครับผม มีนะครับจะมีดิจิมอนเป็นเมรามอนด้วยซึ่งคนนี้นะครับเขาก็ดูแบบใส่เครื่องแบบแต่งตัวสมเป็นอินเดียดีและผมก็มองว่าเป็นเด็กที่ถูกเลือกที่มีความเป็นผู้ใหญ่ประมาณหนึ่งด้วยนะตอนนั้นศัตรูที่เจอก็คือจะเป็นทัสมอนแล้วก็แรมอนนะครับโดยที่ว่ามันมีเรื่องราวของเส้นเขตแดนของประเทศด้วยนะครับตอนนั้นก็คือพวกแบบกองกำลังทหารเนี่ยเขาคิดว่าทัสมอนกับแรมอนมันเป็นดิจิมอนที่อันตรายนะครับก็เลยจะมีการแบบปกป้องไม่ให้แบบดิจิมอนข้ามมาได้ ก็เลยแบบว่าต้องมีการสื่อสารกันนะครับระหว่างดิจิมอนกับกองทัพของทหารสุดท้ายก็สามารถเคลียร์กันได้ครับอันนี้ก็คือจะเป็นปัญหาที่มีนะเขาเจอนะครับแล้วก็พวกโคชิโร่ฮิคาริอะไรเงี้ยก็เข้ามาช่วยได้ทีนี้ก็จะตัดไปที่ประเทศที่3นะครับออสเตรเลียเนี่ยก็มีเด็กที่ถูกเลือกหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าที่เด่นเลยที่เราได้เจอตอนนั้นก็คือจะเป็นดิงโก้ครับดิงโก้นะครับเขาเป็นเด็กที่หัวฟูๆคนหนึ่งนะซึ่งตอนนั้นน่ะเห็นว่าเล่น surfboard อยู่หรือไงนี่แหละครับผมแต่ว่าไม่ได้เล่น surfboard ครับผมหนีดิจิมอนมาซึ่งเขามีดิจิมอนคู่หูเนี่ยเป็นกานิมอนครับตรงนั้นน่ะก็คือได้เจอกับดิจิมอนที่เป็นซีฟู้ดครับผมเชลมอนเกโซมอนเอบิดรามอนใช่ไหมแล้วก็ดิงโก้ตอนแรกก็กลัวไงโอ้โหดิจิมอนร่างโตเต็มวัย3ตัวจะมารุมเราอย่างเงี้ยเราก็ลำบากใช่ไหมแล้วก็ทีนี้เนี่ยอามาดิมอนกับโกมามอนก็ไอเดียบรรเจิดเลยนะครับตอนนั้นเป็นโจกับอิโอริใช่ไหมก็บอกว่าไอ้ดิจิมอนพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นซีฟู้ดเลยนะเราไปเล่นมันหน่อยดีกว่านะจะกินพิซซ่าซีฟู้ดนะก็เอาดิจิมอนพวกนี้มาทำจะกินข้าวผัดซีฟู้ดก็น่ากินดีนะไอ้พวกนี้อะไรเงี้ยนะครับก็มีการแกล้งกันโดยที่ว่าหลังจากนั้นนะครับผมกานิมอนของดิงโก้เขาก็เข้าไปเล่นด้วยนะครับจนสามารถที่จะโอเคเกียร์ไอ้พวก3ซีฟู้ดนั้นได้แล้วก็เตรียมส่งกลับ Digital World แต่ว่าตรงนั้นนะครับผมมันมีอาโนมาโรคาริมอนครับผมบุกเข้ามาด้วยซึ่งไอ้ดิจิมอนตัวนี้มันเป็นร่างสมบูรณ์มันก็จะแข็งแกร่งหน่อยนะครับคราวนี้ก็คือกานิมอนของดิงโก้เขาก็พัฒนาร่างแล้วก็เข้าไปต่อสู้ทำลาย Dark Tower ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับโดยที่ว่าเด็กที่ถูกเลือกของออสเตรเลียเท่าที่ผมหาได้นะครับมีแค่ดิงโก้ที่มีการเปิดเผยชื่อนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามีเด็กที่ถูกเลือกอีกหลายคนเขาก็ตามรอยมานะครับเพื่อที่จะให้อิโอริเนี่ยเปิด Digital Gate แล้วก็ส่งดิจิมอนกลับไปสู่ Digital World นั่นเองครับต่อไปนะครับผมประเทศฝรั่งเศสครับประเทศฝรั่งเศสนะครับผมเป็นไทจิกับทาเครุไปนะครับโดยที่ว่าเด็กที่ถูกเลือกของที่นี่ก็มีหลายคนนะครับแต่ว่าที่เปิดเผยชื่อมาจะมีแค่แคทเธอรีนครับแคทเธอรีนนะครับผมเขาถูกจับตัวนะครับโดยพวกพี่น้องมาเมมอนครับถูกจับตัวไว้ในพระราชวังแวร์ซายครับแล้วก็ไทจิกับทาเครุก็บุกเข้าไปนะครับโดยที่ว่ามีลุงของทาเครุเนี่ยคอย support ด้วยนะครับลุงของทาเครุชื่อมิเชลซึ่งก็เข้าไปดูไว้พวกมาเมมอนพวกนี้มันบังอาจมาทำวุ่นวายที่พระราชวังแวร์ซายอย่างนี้ยกโทษให้ไม่ได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่มิเชลเขาเป็นลุงของทาเครุครับผมเขาก็ไม่ได้มีดิจิมอนคู่หูก็โดนมาเมมอนเล่นงานไปนิดนึงนะครับผมไม่ได้เป็นอันตรายอะไรมากมายครับทีนี้เนี่ยพอได้เจอแคทเธอรีนปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามีฟอรามอนเป็นดิจิมอนคู่หูของแคทเธอรีนเนาะซึ่งก็คราวนี้ความชีกอก็มาเลยครับผมคือไทจิกับทาเครุเห็นปุ๊บก็อุ๊ยน่ารักอะนะครับแล้วก็ไออากูมอนกับปาตามอนไม่แพ้กันเลยครับผมพอเห็นฟอรามอนปุ๊บก็อุ๊ยน่ารักอะนะครับเช่นกันไปช่วยเหลืออะไรกันไปนะครับพอช่วยเหลือกันเสร็จปุ๊บโอเคแคทเธอรีนก็สามารถตั้งตัวได้แล้วนะครับก็เข้าปะทะเลยครับผมให้ฟอรามอนแปลงร่างเป็นกีวีมอนแล้วก็เข้าปะทะกับพวกมาเมมอนนู่นนี่นั่นไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันมีกีโรมอนเข้ามาร่วมวงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ขนาดเล็กนั่นแหละนะที่เข้ามาต่อสู้กับไทจิทาเครุแล้วก็แคทเธอรีนนะครับสุดท้ายก็คือสามารถเอาชนะได้ ทำลาย Dark Tower ได้นะครับก็จบไปนะครับโดยที่ว่าภาพจำของผมสมัยเด็กเลยคือไทจิกับทาเครุก็ผสานนะครับผมหอมแก้มสาวพร้อมกันเลยนะครับแล้วปาตามอนกับอากูมอนก็ส่งจูบนะครับผมให้กับฟารามอน Merry Christmas นะจ๊ะก็ถือว่าเป็นตอนที่บันเทิงดีนะครับเราก็จะได้เห็นความเป็นลูกผู้ชายของไทจิกับทาเครุว่าเขาก็ไวไฟเหมือนกันแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยกับฝรั่งก็การหอมแก้มแบบนี้อาจจะเป็นอะไรที่ทำได้ตามปกติหรือเปล่านะต่อมาก็เป็นที่เม็กซิโกครับผมเม็กซิโกเป็นเคนกับยามาโตะที่ไปนะครับซึ่งคนนี้แหละเป็นคนที่ผมจำขึ้นใจเลยก็คือน้องจีโจสครับผมจะได้เจอกับน้องจีโจสนะครับซึ่งจีโจสเขามีดิจิมอนคู่หูเป็นโกซึมอนครับผมซึ่งผมจะบอกว่าที่ผมจำได้เพราะผมรู้สึกว่าวอร์มอนนะครับมันน่ารักนะวอร์มอนอ่ะเวลาเห็นจีโจสใช่ไหมมันก็จะรู้สึกหึงอ่ะหึงหนูเคนอะไรเงี้ยหนูเคนทำไมสนิทสนมกันจังเลยฉันอยากคุยด้วยจังนะกับเคนเนี่ยเขาคุยกันได้ด้วยภาษาสเปนครับผมและทีนี้เนี่ยยามาโตะกาบูมอนวอร์มอนพวกเนี้ยครับผมเขาก็ไม่สามารถสื่อสารกับจีโจสอะไรเงี้ยได้เลยนะครับผมไปไปมาปุ๊บเนี่ยวอร์มอนก็เกิดอาการหึงก็จะแบบมีเรียกชื่อจีโจสผิดบ้างอะไรบ้างนะครับจีโจสก็มีการเรียกว่าไอ้เจ้าหนอนไอ้เจ้าหนอนไอ้เจ้าหนอนนะแล้วก็หนูเคนก็ไม่แปลให้นะครับเพราะรู้สึกว่าแปลไปแล้วเนี่ยเดี๋ยววอร์มอนได้ยินจะน้อยใจก็เป็นความเร็วอีกอันหนึ่งที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับว่าบางทีเนี่ยการเดินทางไปต่างประเทศมันก็มีอุปสรรคในเรื่องของการสื่อสารบ้างอะไรบ้างโชคดีที่ว่ามีเคนนะครับคอยมาสื่อสารนู่นนี่นั่นให้ก็เลยทำให้พอราบรื่นขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าหลังจากที่เจอกับจีโจสแล้วนะครับก็จะมีดิจิมอนที่อยู่ในโบราณสถานอย่างมิโนทารุมอนแล้วก็โดคุกุมอนนะครับซึ่งมันแบบกลัวๆไงหลบเข้าไปในสถานที่อารยธรรมมายานะครับแล้วก็พวกยามาโตะต้องล่อออกมาแล้วก็ต่อสู้กันแล้วก็ส่งกลับไป Digital World ตามสูตรนะครับซึ่งก็เราจะได้เห็นว่าดิจิมอนของจีโจสอย่างโกซึมอนก็มีการพัฒนาร่างเข้าร่วมต่อสู้ด้วยนะครับโดยพัฒนาร่างเป็นโมโนโครมอนเนาะแล้วก็วอร์มอนพัฒนาร่างเป็นสติงมอนเข้าต่อสู้กับดิจิมอนเพื่อส่งกลับ Digital World พอจบการต่อสู้เสร็จปุ๊บเนี่ยจีโจสก็มีการพูดชื่อสติงมอนขึ้นมาวอร์มอนก็สงสัยว่าเอ๊ะพูดว่าอะไรหนอตอนหลับยังนินทาฉันหรือนี่นะก็มีการคิดอย่างนี้นะครับแต่ว่าเคนบอกว่าไม่ใช่เนี่ยเขาบอกว่าสติงมอนเท่มากเลยนะครับเล่นเอาวอร์มอนเขินไปเลยนะจ๊ะหนูเคนนะครับผมคือไม่มีคู่ไหนที่คุยกันสนุกปากเท่ากับจีโจสแล้วก็วอร์มอนแล้วครับคือคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ว่าส่งสายตาแบบอาฆาตกันเล็กๆน้อยๆตอนแรกนะครับแล้วก็ตอนท้ายอุ้ยมีการชมปุ๊บก็เขินกันเลยทีเดียวนะต่อไปนะครับผมจะเป็นประเทศสุดท้ายแล้วก็คือรัสเซียนะครับที่รัสเซียเนี่ยเป็นมิยาโกะไปกับโซระนะครับซึ่งก็ไปเจอเด็กที่ถูกเลือกถึง3คนกันเลยทีเดียวครับแล้วประเด็นเดิมก็มาครับผมเรื่องของการสื่อสารที่ไม่เข้าใจครับมิยาโกะกับโซระเนี่ยเขาสื่อสารภาษารัสเซียไม่ได้ใช่ไหมก็เลยต้องใช้รหัสในการคุยกันนะครับเป็นฟิโรชิกิบอชคาเวียนะครับในการออกคำสั่งโจมตีดิจิมอนนู่นนี่นั่นกันแต่ว่าตรงเนี้ยเรากลับมาที่เรื่องของเด็กที่ถูกเลือกนะครับเด็กที่ถูกเลือกที่เจอที่รัสเซียมีอยู่3คนครับผมชื่อแอนนารอร่ายูรี่ครับผมซึ่งแอนนากับรอร่าก็เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ยูรี่เนี่ยก็เป็นผู้ชายซึ่ง3คนนี้เขาก็จะมีดิจิมอนโดยที่ว่ามิยาโกะเขาเอาอาหารรัสเซียมาเป็นเครื่องมือสื่อสารในการคุยกับ3คนนี้ใช่ไหม ผมก็ได้เจาะลึกนะครับคือพอมันยืนเรียงกัน3คนอย่างเงี้ยเด็กที่ถูกเลือกของรัสเซียผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะเอาจริงๆพอเดาได้ว่ายูรี่เนี่ยคือเป็นผู้ชายเพราะว่าเคยดูในเบลเบลดมานะครับคนชื่อยูรี่เนี่ยน่าจะเป็นชื่อผู้ชายของรัสเซียได้แต่ว่าลอร่ากับแอนนานี่ไม่รู้จริงๆนะครับว่าใครเป็นคนไหนนะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คือว่าตัวยูรี่เนี่ยเขามีดิจิมอนคู่หูเป็นคูวากามอนครับส่วนลอร่าก็จะเป็นสไนมอนเนาะแล้วก็แอนนาเป็นยูนิมอนครับซึ่ง3คนนี้ก็มีดิจิมอนคู่หูที่สามารถบินได้หมดเลยนะซึ่งตัวนี้ก็จะแบ่งได้แล้วว่าลอร่าเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงผมยาวนะครับแล้วก็แอนนาเป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นโซระมิยาโกะแล้วก็ทั้ง3คนนี้นะครับก็ร่วมมือต่อสู้กับฝูงไฟมอนแล้วก็สามารถส่งกลับโลก Digital World ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำลาย Dark Tower ก็เรียบร้อยซึ่งหลังจากที่จบศึกแล้วนะครับแอนนาลอร่ายูรี่ก็มีการเชิญทั้งมิยาโกะแล้วก็โซระไปกินบิโรชิกิบอชคาเวียกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตะโกนกันเพลินเลยไงตะโกนเลยหิวนะครับก็เลยอยากไปกินกันด้วยแต่สุดท้ายก็ติดภารกิจนะครับต้องไปเคลียร์ดิจิมอนอีกพื้นที่นึงก่อนนะครับมิยาโกะกับโซระก็เลยอดกินอาหารรัสเซียไปเลยครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นชื่อของเด็กที่ถูกเลือกที่โผล่มาในภาค 2 ช่วงที่ทุกคนไปท่องโลกกันนะครับก็มีประเด็นมาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นการเล่าโดยเจาะไปที่ประเด็นของเด็กที่ถูกเลือกครับผมแต่ว่าเรื่องราวการผจญภัยเชิงลึกของเด็กๆที่ถูกเลือกที่ไปท่องโลกกันอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมก็มีเคยทำคลิปไว้แล้วเหมือนกันนะครับอันนั้นก็คือจะเป็น story โดยตรงเลยแต่ว่าคลิปนี้ก็เจาะเป็นที่เรื่องราวของเด็กที่ถูกเลือกก็ว่าไปนะครับผมเท่าที่ท่านผู้ชมดูมาท่านผู้ชมรู้จักใครบ้างอยู่แล้วนะครับผมหรือเพิ่งรู้จักจากคลิปนี้อย่างเงี้ยก็มาลองแชร์กันได้นะครับผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องราวที่สั้นๆนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจอย่างเงี้ยก็จะจำได้เลยนะครับว่าใครเป็นใครบ้างสำหรับเด็กที่ถูกเลือกของภาค2นี้นะซึ่งตอนแรกที่เราเข้าใจว่ามีแค่12คนที่เป็นตัวหลักที่อยู่ที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ก็มีที่อื่นบ้างอย่างที่เล่าให้ฟังไปนะครับแต่ละประเทศเลยท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้นะครับก็มาแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ